เครือเขา
พันธมิตรของซิตี้ซิตี้ประกาศเลยเฮ้ยกูตั้งศูนย์แล้วเว้ยวันนี้ซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่
พันธมิตรใช่ครับ ลงทุนเยอะเลย
ตั้งอยู่แถวเหม่งจ๋ายมึง
ไม่ใช่ไม่
ส่งเด็กมาเลย
ครับ
ส่งมาเลยใครดีส่งมาที่นี่เดี๋ยวรับเลี้ยงนะฮะเลี้ยงยันพ่อเลี้ยงยันแม่เลยเอาให้อยู่ด้วยกันเลย
ใครดีส่งมาใช่ ครับ ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสัวัสดีครับทุกสี
บ สวัสดีพี่ชัยครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่คมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เป็น EP ที่ 41 วันนี้วันอะไรวันเสาร์
วันเสาร์ครับ
นะฮะวันเสาร์แล้วนะฮะใน EP นี้นะฮะเรื่องราวน่าสนใจวันนี้น้องซี
ครับ
มีอะไรนำเสนอให้กับแฟนๆของคมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์บ้าง
วันนี้เราจะมานำเสนอดาวรุ่งพุ่งแรง
Okay.
ของ แมนซิตี้ครับพี่ชัย
ของแมนโอ้โหถ้าพูดถึงดาวรุ่งพุ่งแรงแมนซิตี้นี่
เยอะมาก
มันเยอะนะแต่เอาตรงๆนะ
<laughs> ครับ
ไอ้ที่มันงอกไอ้ที่มันอยู่ซิตี้เนี่ย
ครับ
มันน้อยมากนะ
น้อยมากใช่
เอาจริงนะถ้าดาวรุ่งพุ่งแรงเนี่ยไอ้อะไรไอ้ลิโก้ตัวหนึ่งที่มันเล่นแบ็คขวามันตัดเล่นไอ้นี่ได้ไอ้นั่นก็ดาวรุ่ง
ครับ ครับ
มันมีดาวรุ่งอีกเหรอที่พี่นึกไม่ออกนะซิตี้เนี่ย
ครับมี ครับออสการ์บ๊อบครับนี่ดาวดวงใหม่ของแมนซิตี้ครับ
ว้าว ออสการ์บ๊อบ ไม่ค่อยได้เห็นเล่นแต่เล่นดี
ครับ ครับ
นะแต่เขาว่าเล่นดี อ่ะมันยังไงมันมีเรื่องอะไรน่าสนใจของออสการ์บ๊อบในวันนี้
ครับผม ออสการ์บ๊อบเนี่ยเกิดที่ออสโลประเทศนอร์เวย์ครับ มีพ่อเป็นคุณพ่อเนี่ยเป็นเชื้อสายของแกมเบีย
แกมเบีย
ทำให้ร่างกายเขาเนี่ยเป็นแบบนักกีฬาจะได้เปรียบเด็กคนอื่นๆในแถบสแกนดิเนเวียนะครับ
ครับ
อ่า
เป็นลูกครึ่งมาเป็นลูกครึ่งมาหรือว่าเป็นเชื้อสายแกมเบียล้วนๆแต่ว่าไปอพยพไปอยู่ที่นอร์เวย์
เป็นเชื้อสายแกมเบียครับอพยพมาใช่ ครับ ครับทำให้อายุ7ขวบเนี่ยลินทีมสโมสรในออสโลเนี่ยเห็นแววแล้ว
ชื่อลิน
แล้วก็เซ็นแล้วก็ให้ทุนการศึกษาเนี่ย
โอ้
ครับผมแล้วก็ปลุกปั้นมาสุดท้าย ทีมลินเนี่ยเขาไปเตะที่ตูริน
ทีมลินเนี่ยไปเตะที่ตูริน
ครับผม
อยู่ที่อิตาลีนะฮะตูรินเนี่ยเขามีอยู่2สโมสรเขามียูเวนตุสกับโตริโน่
อิตาลีใช่ครับ ครับ โตริโนใช่
กระทิงหิน
ครับ
แล้วไงครับปรากฏว่าไปเข้าตาใคร
ไปเข้าตา FC ปอร์โต้ครับ
เอาชิบหายไปเตะที่ตูรินเสือกไปเข้าตาปอโต้
ครับ ตอนนั้นวัยเพียง11ปีครับ
แสดงว่ามันต้องเป็นแมตช์เยาวชน
เยาวชนใช่ครับ
อาจจะเป็นเยาวชน7สี
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น <laughs> ครับ
<laughs> โอเคแล้วไงต่อปอโต้เห็น
ปอโต้เห็นจะเซ็นแล้ว
โอ้เชื่อเด็กคนนี้แม่งดี
สุดท้ายก็ fail ครับเพราะว่ากฎหมายแรงงานทำให้ย้ายไปไม่ได้เพราะว่าเด็กเกินครับเพราะว่าฟีฟ่าเข้ามาขวางเนื่องจากกฎหมายแรงงานในประเทศครับ
อ้าว เกี่ยวอะไรกฎหมายแรงงาน โอ้โห
ครับทำให้กลับมาที่นอร์เวย์
จริงเหรอ ฟีฟ่ามึงมาดูสี่แยกบ้านกูบ้างดิ
<laughs>
เด็กบ้านกู3 ขวบขายพวงมาลัยแล้ว
ครับ
แล้วไงต่อ
ทำให้กลับมาที่นอร์เวย์เนี่ยแล้วก็มีทีมในลีกสูงสุดนอร์เวย์อย่างวาเลเรนกาครับ
วาเลเรนกาออสโลทีมนี้พี่ใช้เชียร์บ่อย
อ่า ครับ
เวลาไม่มีบอล
<laughs> ได้ของดีชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดงามชิ้นนี้ไป
โอ้โหวาเลเรนกาออสโลพอได้ไปแล้วนี่กำลังปูพื้นนะซีกำลังปูพื้นว่าออสการ์บ๊อบเนี่ยเส้นทางมันเป็นมายังไง
ครับ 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 ครับ
อ่านแล้วไงต่อ
สุดท้ายจับพลัดจับผลูมาเนี่ยอายุ 14-15 ซิตี้เขาวางระบบ
ครับผม
ซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่ครับลงทุนกว่า 200 ล้านในการดึงนักเตะ
อ๋อ ในปี 2014-15
ใช่ในการดึงนักเตะดาวรุ่งจากทั่วสารทิศเลยแล้วก็ทีมในเขาเรียกทีมอะไรทีมในเครือเขา12 13สโมสรในเครือเขา
พันธมิตรของซิตี้ซิตี้ประกาศเลยเฮ้ยกูตั้งศูนย์แล้วไว้วันนี้ซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่
พันธมิตรใช่ครับ ลงทุนเยอะเลย
ตั้งอยู่แถวเหม่งจ๋ายมึง
ไม่ใช่ไม่
ส่งเด็กมาเลย
ครับ
ส่งมาเลยใครดีส่งมาที่นี่เดี๋ยวรับเลี้ยงนะฮะเลี้ยงยันพ่อเลี้ยงยันแม่เลยเอาให้อยู่ด้วยกันเลยปรากฏว่า
ใครดีส่งมาใช่ ครับ ครับ ปรากฏว่าโอ้โหในยุคของ Academy ของเขานะครับก็คือมีเลียมดีแลบ ลิโก้ลูอิสโคพาเมอร์ครับในยุคเดียวกัน
คือยุคเดียวกันเลย
ยุคเดียวกันเลยยุคเดียวของไอออสการ์บ๊อบเนี่ยครับ
นี่แหละไอริโก้ลูอิสเนี่ยเล่นดีแล้วไงต่อ
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อเติบโตขึ้นมาเนี่ยริยัดมาเลสเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่า ต้องการย้ายทีมแล้วเขาจะไปอยู่ทีมนู้นทีมนี้แล้วก็จะดัน โคพาเมอร์เนี่ยขึ้นมาทดแทนแต่โคพาเมอร์ก็ดันย้ายไปเชลซีพี่ชัย
โอ้ทุกวันนี้เสียดายแย่เลยเนี่ย
เสียดายแย่เลยแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือออสการ์บ๊อบเนี่ยครับจะขึ้นมาแทนริยัดมาเลสแต่สุดท้ายเป๊ปก็ไปดึงเจเรมี่โดกูเข้ามา
<laughs> บ๊อบมันก็ต้องกลับไปใหม่
ก็ต้องกลับไปใหม่แล้วก็โชว์ผลงานดีในช่วงพรีซีซั่น 2023-24
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีประเด็นที่มีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ย
ครับ
ซิตี้เนี่ยดาวรุ่งเพียบเลยแต่แม่งดันขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้
ครับ ไม่ได้
แต่ตัวอื่นปล่อยทิ้งหมดเฮ้ยมึงออกไปโอ้โหโคพาเมอร์แม่งยังปล่อยอ่ะ
ครับ
ปล่อยไปได้ไงวะ
ในยุคก่อนมีเจดอนซันโชเจเรมี่ฟิมปงครับ
ใช่ไหมเนี่ย เอ่ยมาอีกมีใครอีก
เปโดปอโรดักลาสลุยโรเมโอลาเวีย
ดูดิ เชื่อแต่ละคนทุกวันนี้โคตรดีเลย
โอ้โห ตัวจริงสโมสรใหญ่ๆในยุโรปหมดเลยครับ
ใช่ไหมฮะแต่ทำไมไอ้บ๊อบได้อยู่
ครับพี่ ครับ
ลิโก้ลุยส์เนี่ยเราเห็นมันเล่นนะลิโก้ลุยส์แม่งเล่นขวา
ครับ
invert ก็มาเล่นมิดฟิลด์
ครับ
เราเห็นในเกมเนี่ยล่าสุดก็ลง
ครับ
แต่ทำไมบ๊อบถึงอยู่เฮ้ยไอ้นี่มันจะต้องมีดีเป๊ป
ครับ
กวาร์ดิโอล่าคงจะต้องชอบอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ
จุดดีของมันคือ
โอ้โหมีทั้งความคล่องตัวความรวดเร็ว
ความแข็งแกร่ง
ความแข็งแกร่ง
ที่สำคัญนะครับทางด้านของเจสันวิลค็อกซ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ Academy ของซิตี้เนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยย้ายไปทำงานในส่วนของผู้จัดการฝ่ายเทคนิค
ครับ ของแมนยู
ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
นะฮะแต่วิลค็อกซ์เขาบอกเลยนะว่าบ๊อบเนี่ยเป็นเด็กที่โคตรดีและจะพัฒนาได้แน่นอน นะครับเขาบอกไว้เลยว่าคนนี้แม่งมาแน่นะซึ่งมันก็มาจริงนะ
ครับ
เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เก็บไว้จริงๆ นะแล้วก็มาโชว์ผลงานได้ดีในเกมพรีซีซั่น
ที่อเมริกาครับผม
ก็ขึ้นชั้นมาได้แต่ปัจจุบันเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าออสการ์บ๊อบเนี่ย
ครับ เจ็บ
ไม่น่าจะหายไปจากทีมซิตี้แน่ๆ ในอนาคตเนี่ยจะต้องขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้อย่างแน่นอน
พี่ชัยมองว่าออสการ์บ๊อบเนี่ยจะมีโอกาสมากขึ้นไหมพี่ในปีนี้
มีโอกาสมากขึ้นแน่นอนเพราะเราได้เห็นเขาลงเล่นแล้วนะฮะเล่นได้ดีแต่เขาเจ็บ
ครับ
นักเตะอย่างฟิลโฟเดนเนี่ยโคตรเก่งเลยยังไม่ได้ลงเป็นประจำสม่ำเสมอเลย
อืม อืม
เพราะด้วยความที่ squad ของทีมมันใหญ่แต่คุณอย่าลืมว่าซิตี้โปรแกรมแม่งลุ้นทุกถ้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กแบบนี้ถ้าเป๊ปเก็บไว้ออสการ์บ๊อบเนี่ยมีโอกาสแน่ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาจะใช้โอกาสนั้นเนี่ย ได้เฉิดฉายขนาดไหนเอาไม่ต้องมากหรอกเล่นแค่ตัวเองทำได้เสมอตัวผมว่าก็อยู่ยาวแล้ว
ครับ มาตรฐานแมนซิตี้สูงมากครับ
ถูกต้องและอนาคตเนี่ยซิตี้มันจะเริ่มโรยราแล้วนะฮะเพราะว่านักเตะหลายคนก็อาจจะต้องเลิกลา
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นออสการ์บ๊อบคนนี้คุณต้องติดตามให้ดี
ครับเมสซี่นอร์เวย์ครับ
นะฮะ ว้าว
ฉายา
เมสซี่นอร์เวย์เลย
เมสซี่นอร์เวย์ครับ
โอ้โหแล้วมีฮาแลนด์ด้วยอย่างนี้ทีมชาตินอร์เวย์ทำไมมันยังไม่ได้ไปบอลโลกที
ครับ ครับอนาคตครับ
อ่ะรอดูนะครับนอร์เวย์เขายังยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องตั้งใจดูต่อไปทีมชาติไทยของเราด้วย
ว่าแล้ว
วนมาทีมชาติไทยหน่อย อีก4 ปีข้างหน้าลุ้นกัน4ปีนี้เขาไป8ทีมครึ่งอดนะฮะ4
ครับ
ปีข้างหน้าว่ากันใหม่
ครับ
อ่ะออสการ์บ๊อบครับดาวรุ่งดวงใหม่ของซิตี้เฉิดฉายแน่นอนพี่ชัยฟันธง
ฟันธงครับ
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวของกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ